มายังน่ะ ระวังเลย <laughs> ดีเด้หามันงอ บ่คำมันบ่งอน่ะใครเด้ คำมันบ่งอชัดลงเลยได้กินนี่ มันขึ้นเมื่อวานนี่คงนังคาดิ
โดย
คงคาเมื่อวานนี้ มันต่อไม้บ่อยากเจ็บ ต่อไม้บ่อยากเจ็บบ่เวียง เลยให้เพิ่นต่อให้ใหม่ บ่คักแม่จอนก็บ่ท่วงเพิ่น วานนี้บ่ได้ออกมาพี่น้องฝนตกแฮง แล้วมันเปื้อนแฮงอีก มื้อนี้ก็เลยออก กับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสมองสุบอนว่าจะเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ครับสวัสดีพี่น้องทางเมืองไทยอีกทีหนึงมาพบมาพอกับช่อง YouTube ของว่าวิงชายใจกันน้อยพี่น้องเอ้ยอยู่ทางนี้คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ทางนี้คือเก่า มาต่ออีกอยู่ทางบ้านทางเฮือนของแม่โจนเนาะพี่น้อง ทางลุงแก้วหรือว่าแม่โจนเพิ่น นั่นแหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นโครงหลังคาเฮือนเนาะพี่น้องตอนนี้นะ ให้เพิ่นแก้ใหม่มันต่อบ่อยากถึงเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็มาเบิ่งมาชมดูกันพี่น้องเอ้ย ทางนี้ โอ้ น้องต่อ
อีสาน ย่างเข้ามา
มายังน่ะ ระวังเลย <laughs> ดีเด้หามันงอ บ่คำมันบ่งอน่ะใครเด้ คำมันบ่งอชัดลงเลยได้กินนี่
แตก
จับ บ่มันอยู่เป็นนี่กินนี่
ชื่อเพิ่นข้างไว้ชื่อเด้
มันมือคอยเลย
ระวังเด้อระวังเด้อ
ปุ๊บมันกำลังลงแล้วมือคอยชูนแล้วพอดีมันปิ่นไปพอดีเลยมันมาเกาะ
มันงอชื่อคำมันบ่งอนั่นโอ้ยซักจุ๊บ
ตกว่า
จักสิซักหยัง
เนี่ยตกกูทำให้ตัวไก่ตรงฟ้าไปกู มันแล้วเลยที่
แล้วขีดลง รีบลงทุนอีกแล้วเนาะ
บริ
ได้อยู่ได้อยู่ ได้เจ้า เป็นบ่โยกดี
อืม
แล้วแล้วคุณตก
ดูจะขึ้นไปได้บุญด้วย
ให้น้องจ้อยนะขึ้นไปส่ง เก็บแล้วให้น้องจ้อยขึ้นไปส่งรถ
ยากฉัน อันนี้นะ งานชุดจะบ่พอหรือว่าพอแล้วเนี่ย
จับชุดรถ จับชุดรถ ว่าเอาตัวใดเอาตัวถึงนี่บ่รู้ตัวลุ่มเนาะ
มึงหาล้าง
ทุกอย่าง
ได้เจ้าสมัครทันอยู่
นะ
ยาง
เก็บใส่อันถุงยางน่ะขึ้นไปส่งอยู่เทิงรถ เฮาบ่ต้องโยน
มีถงไฟ
ฮะ ถุงพายบ่มีบ่ ใส่ถุงพายเอา <laughs>
โอ้ทงใหม่ให้กูอ่ะตำมาแล้ว โยนเอาก็ได้โยนเอาก็ได้ จ้าจ้าตำไม่แฉลงมา
เบิ่ระวังได้จับมันเด็กนะ ผู้อยู่รุมก็บ่ไปรอดใกล้แล้วเด้เสี่ยง สบายดีเลยจอน
สวัสดี
ไหนคืออยู่เฮือนมัน
อยู่เฮือนใครแม่ไปเลี้ยงงัว
ฮะ
อยู่นานานผู้นัก
ไปใหญ่ไป
โดยพ่อใหญ่แล้วไป
เรา เช้าได้ดิน
ใครแน่แล้ว
แค่ไหนแล้ว
โดย
อย่างได้ปกติแล้ว
โดย
บ่ได้เป็นน้องบ่
บ่
ฮะ
เพิ่นจะไปเองที่ว่าเขาว่าสิไปเอางัวออกแล้วผัวสิไปก็จะอยู่ที่รถว่ะผู้บอกเขา
ไปกับเด็กน้อยบ่
ไปเล็กน้อยแล้ว
คือว่าบ่ได้นั่นเนาะ น้ำคันนะน้ำฝนตกกับมือ เอาข้าวไปกินเลยดิเจ้าบ่ได้ออกไปมื้อนี้น่ะเนาะ
โดย
อยู่เฮือนเนาะ
อยู่เฮือน
มันขึ้นเมื่อวานนี่คงนังคาดิ
โดย
คงคาเมื่อวานนี้ มันต่อไม้บ่อยากเจ็บต่อไม้บ่อยากเจ็บบ่เวียง เลยให้เพิ่นต่อให้ใหม่ บ่คักแม่จอนก็บ่ท่วงเพิ่น วานนี้บ่ได้ออกมาพี่น้องฝนตกแฮง แล้วมันเปื้อนแฮงอีก มื้อนี้ก็เลยออกมามื้อนี้ก็ฝนตกคือเก่าเนี่ยมันขาดมิดพ้นหน่อยนึง เวียงก็ออกมา เลยให้ทางเงินลุงช้างเพิ่นต่อไม้ใหม่ ว่ามันห่างกันได้นะพี่น้องมันห่างแบบ มันบ่งามเดียวขึ้นนะฮู้โลดนะเดียวขึ้นไปเบิ่งนะมัน ฮู้ว่า มันบ่งามน้ำตาโลดนะ จักหน่อยว่าสิเสียชื่อช่างเบิดแน่เนาะพี่น้องเฮ็ด งามเบิด เดียวตัวนี้เอ้า เฮือนใหญ่คือบ่แบบนี้มา ก่อเฮือนครัวบัดคือเฮ็ด นั่นนะพี่น้องก็เลยให้เพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่เพิ่นเปลี่ยนให้ นี่อยู่เฮือนเนาะ
โดยอยู่เฮือน
เล็กน้อยก็ไปหน้าเบิด
น้อยไปนาแต่เช้าพู้นกินข้าวเขาก็ไปที่เขาไปกิน
อ๋อ
กับแมลงนี่แหละ
โดย เพิ่นก็สิเมื่อได้สร้างกันเนาะ
โดย
เพิ่นก็สิเมื่อได้แต่กี้คิดว่าสิซื้ออุปกรณ์ซื้อเครื่องเข้ามาอีกก็ คือสิบ่ได้ซื้อดอกพี่น้องจนเฒ่าเพิ่นลงมา เฒ่าเพิ่นลงมา
เพิ่นน่ะเพิ่นเมื่อใส่บาตรอยู่บ้าน
นั่นแหละเพิ่นเมื่อใส่บาตรนั่นแหละ
โดยยินแต่เพิ่นเว้าแต่เช้าเพิ่นเมื่อใส่บาตรว่าเฮา
เด้อ
อนามัยในเฮือนกวาดนั่นกวาดนี่หุก
กวดเก็บกวดนะเครื่องของทุกอันทุกแนวมายังก็ ให้ ปัดให้เก็บจะดีเวลามือเพิ่นมือ
โดย
ทิ้งของมันนั่น ตัวเหียเสียหายแล้วมันยาก เพราะว่าสิชื่อหยังเข้ามากับทางเพิ่นว่า มันยังอัน นั้นอยู่เพิ่น ยังผู้ดีเพิ่นว่าเพิ่นสิเมื่อเนาะ เมื่อเกียมเครื่อง เสวะคือเก่าเนี่ย
โดย
วัน พุธเพิ่นน่ะเพิ่นสิมาเนาะ
โดย
มื้อวันพุธ มื้อวันพุธเพิ่นว่าเพิ่นสิมามื้อนี้ก็บ่ได้มุงมื้อนี้ก็ ทางลุงเพิ่นว่าสิบ่ได้มุงเวียงว่าถามมาถามเลยเขามาถามเบิ่งเพิ่นก่อน ว่าเพิ่นมุงก็สิไปซื้อมาหั้นนะพี่น้อง พอดีคำซื้อมาก็จักสิได้มุงบ่ได้มุงน่ะมืดพ้นอยู่
โดย
มันตกพ้นยังพอดีแหละถ้าเพิ่น กลับเมื่อกลับลงมาถ้ามันแดด ยังค่อย ว่ากันอีกเทื่อนึง ไผเอาแยงมาใส่นำ
ใครแม่
ได้ปลาบ่
บอกไปซิว
อ๋อ ปลาใหญ่บ่ลงดอกเป็นปลานี่เนาะ
โดย
ลงก็ลงตอนคืนพุ่นเด้เนาะ
<laughs>
ตอนเว้นเป็นปลานี่บ่ลง
มีแต่ชื่อไปซิวว่าซิวลาย
ไม่ยังค่อยไปทางหลังบ้านกินนี่คือเห็นแต่ก
ไผ
บหลังบ้าน
เมียก็
กบ
กบ
นะ
คือมันมีว่าบ้านเฮา
กบคืออันกบคือบ่มีใช้บ่มีใช้บ่มีใช้ทางหลังบ้านนะบ่แม่นเจ้าหาดึงกินใช้มันเบิดแล้วจ้ะ เอากระโดมันถิ่มไปจ้ะ
บ่ เด็กน้อย
ฮะ
เขาเฮ็ดเขาสร้างเขาเฮ็ดกิน
เออ
เขาคั่วเป็ดเมื่อคืนนี่เด้เพิ่นซื้อเป็ด
บ่ กบละถิ่ม
กบเลยทิ่ม เขาเห็นกบแล้วเขาก็ทิ่ม
คิดว่าไผมาดึงกินใส่กบนี่คือถิ่มกระโตมันคือถิ่มกองเจือนอยู่แถวน่ะ กบตายบ่
กบตายแม่แล้ว สิสร้างมาให้แม่วิสิมันเราชื่อเถิงน่ะเราไปบอกสร้าง เราชื่อเถิงแล้วเราสร้างเอาไปให้แม่ทิ่มหั้น ຊ່າງວ່າ ເວີຍ ຊິມໄດ້ແມ່ເອີຍວ່າ ໜູກໍເຈັບທ້ອງດອກວ່າ.
ນີ້ປາມັນລອຍຂຶ້ນ ມີປາໄດ໋ ລອຍໄປລອຍມາຢູ່. ໃຜເຂົ້າມາເມື່ອວານນີ້ແມ່ຈອນ?
ມີໄປເຂົ້າໃດ.
ຮະ? ຂ້ອຍຄືເຫັນລົງຄລິບຢູ່.
ເຂົາເວົ້າທິດບໍ່ ແມ່ເວົ້າວ່າທິດບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຖາມຫາເລີຍ.
ໄປຖາມຫາເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນມາຖ່າຍນີ້ຊື່
ເພິ່ນມາຖ່າຍໃນສາຍ
ຊ່າງນີ້ບໍ່?
ກໍຊ່າງແລ້ວ.
ຝົນຕົກ ຂ້ອຍບໍ່ໄດ້ມາເມື່ອວານ. ມື້ນີ້ກໍຝົນວ່າເຊົາກໍບໍ່ເຊົາຕອນແຂ່ງອອກມາ ແລ້ວກໍມາຫາກໍມາຢຸດຢູ່ທາງອອກນີ້ພີ່ນ້ອງ.
ເຊົ້ານີ້ກໍແຮງໆ ຝົນເຊົ້ານີ້.
ບໍ່?
ໂດຍ. ຝົນໃສ່ນ້ອງນີ້ປຽກເບິດ ວ່າຫາເສື້ອຂາດມາເຊັດ.
ບໍ່?
ໂດຍ.
ມັນເຊັດນະວະ ເພາະວ່າ ໂດຍ ມັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ມີຜູ້ເຊັດໃຫ້ໄດ໋ ຄັນເຈົ້າບໍ່ເຊັດເອງ.
ໂດຍ.
ເຈົ້າຂອງເຮືອນ ເຈົ້າຂອງບ້ານຕ້ອງໝັ່ນດູແລ
ໄປແລ້ວກໍ ຕ້ອງໝັ່ນເຊັດ ໄປເຊັດແລ້ວກໍແກ້ວບອກໄປຕົ້ມຫອຍເພິ່ນ.
ຫອຍເຊີຣີຕິ?
ໂດຍ.
ໃຜມາຂາຍບ້ານເຈົ້ານີ້?
ໝົດແລ້ວ ລາວຊື້ມາແຕ່ທີ່ໂນພຸ້ນລະ.
ອໍ ຄິດວ່າຄົນບ້ານນີ້ມາຂາຍໃຫ້ນະ.
ມາລະຄົນແຕ່ງໃຫ້ຕົ້ມບໍ່ ວ່າເຂົ້າສຸກແຕ່ເຊົ້າຜູ້ໜຶ່ງໃຫ້ເຂົ້າໃຫ້ເພິ່ນ. ເຮົາຈະເດັກນ້ອຍນອນຈົນຊົ່ວ ແມ່ໄປຄືເປົາເຂົ້າມາໜຶ້ງໃຫ້ເຂົາກິນ.
ບໍ່?
ຄາວນີ້ເຂົາມາຕື່ນ ເຂົາມາຕື່ນ ຄ່ອຍໆກິນເອງ ຂ້າງໆເຂົ້າເຂົາຊື່.
ໂດຍ. ຍັງເຫຼືອງານເຮັດມຸງຫຼັງຄາ ແລ້ວກໍເຮັດຮົ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບຫ້ອງນ້ຳຫັ້ນຍັງບໍ່ອັນນັ້ນເນາະ. ຫ້ອງນ້ຳນີ້ກໍຖ້າເພິ່ນປູກະເບື້ອງປູກະໂລປະມານ 2 ມື້ ເພື່ອເພິ່ນເກັບລາຍລະອຽດ ເພາະວ່າມັນເປັນງານເກັບ ມັນກໍຢາກຊ້າແດ່ ມາຖືກມາບັດຝົນຕົກ ຝົນຕົກແບບນີ້ບັດເຮັດຫຍັງແບບບໍ່ຄ່ອຍຢາກສະດວກປານໃດພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຮັດຫຍັງກໍຢາກຍາກ ຝົນຕົກ ບໍ່ຄືແບບວ່າມັນອັນນັ້ນ ມັນແດດມັນຫຍັງ ເຮັດຫຍັງກໍແບບຊິງ່າຍນະ.
เป็นอะไรลูกคือว่ายังบ่ตื่นเมื่อกี้
เพิ่น <laughs> ลุกมาแต่นอนเพิ่นนอนต่อ
บ่จัดให้เพิ่นไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังวันเสาร์วันอาทิตย์ต้องหัดให้เพิ่น เฮ็ดเวียกต้องหัดให้เพิ่นเลี้ยงงัวเลี้ยงหยัง ที่จริงส่ำพ่อใหญ่แม่ใหญ่น่ะแบบพักผ่อนได้แล้วมีลูกหลานมีอยู่ เฮาบ่บอกเขาเฮาบ่แบ่งเวียกให้เขาเขาบ่อยากร่วมเฮ็ดได้แม่จอนเลย
โดย
อาศัยวันอาทิตย์ก็บ่เฮ็ดหยังอาศัยอานอนอาแนนบ่ได้เด้ ต้องบอก ไปอยู่บ่โรงเรียน
ไป
ลูกนะ
ไปอยู่ เฮานี่แหละเฮาปลูกเพิ่นให้ซักเสื้อขาวเพราะมันแดดแต่มันฝนตกมามันซักบ่ได้ มันเปียก
โดย โดย แม่นหั้นแหละจักหน่อยไปซักไว้โลดแล้วตื่นมื้ออื่นวันจันทร์ วันจันทร์บ่มื้ออื่น
โดย
วันจันทร์หน่อยว่าบ่เชื่อบ่ได้ซักบ่อยากไปโรงเรียนอีกบ่ได้มีแต่เอาคำแก้ตัวบ่ได้เด้ เดี๋ยวมื้ออื่นน่ะข้อยสิเอาเงินนั่นให้เจ้าไปให้ค่ารถ ให้ค่ารถอันไปโรงเรียนน่ะ จ้างค่ารถไปโรงเรียนน่ะ2 เดือนน่ะ 300,000 บ่
ก็เฮาก็มันฮู้ปีว่า
เอ้าบ่ฮู้แนวใดว่าเดือนหนึ่ง 150,000 เว้ามื้อ
โดย
แต่เจ้าต้องเจ้าเป็นคนไปให้
โดย
ข้อยจะเอาเงินให้เจ้าแล้วเจ้าเป็นคนไปให้เพิ่นไปถามเพิ่นน่ะว่าเพิ่นเอาเดือนเท่าไหร่ เจ้าน้อยเอาให้เขาว่าที่ว่าบ่จ่ายบ่ได้มาสอนนำแม่อีกบ่ได้เด้
โดย
ข้อย สิจ่ายให้ก่อน2 เดือน จ่ายให้ก่อน2 เดือนน่ะมีแต่ว่า รออันนั้นแหละจังอัน เบิ่งไปแต่คำว่า เรียนจำดีแหละสิจ่ายให้ต่อไป จ่ายค่ารถไปน่ะ ว่าอัน ไปแล้วหยุดนะ เข้าๆออกๆก็แล้วแต่เราแล้วบัดนี้ การเรียนการอันศึกษานี่มันแบบ ติดโตเราเองแน่นี่ จะหน่อยจะไปปลุกเราโลดมัน
โดย
10 โมงนะเดี๋ยวนี้10 โมง 11 โมงสินอนอยู่บ่ได้ต้องปลุกขึ้นมาซักเครื่องมันก็เริ่ม ฝนหยุดตกแหละ เฮาตากเฮาพึ่งไว้ในอันใช้ก็ได้พึ่งไว้ก็ล่างมันก็แห้งออกเสื้อขาวซื่อ
เสื้อขาวกับส้ง
มันบ่นั่น
เจ้านะพวกเพิ่นอยู่ว่าลูกแม่ลูกว่าหาสักเสียเฮียนมึงแม่ว่าฝนตกได้ว่าผมมันแดด
ก็สินั่นบ่ได้เนาะ
โดย
ต้องบอกเรื่อย บ่แม่นว่าบอกเทื่อหนึ่งเนี่ยเขาบ่อยากเฮ็ดแล้วอย่าบอกเขาโลดบ่ได้ต้อง มันบอกเขาเขาจังสิจัก
โดย
จะบ่บอกเขาบ่ได้เด้ การเรียนเนี่ยมันเป็นการศึกษามันเป็นสิ่งที่สำคัญ บอกเขาวันเสาร์วันอาทิตย์ก็ไปเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังซอยแม่ใหญ่พ่อใหญ่ จูงงัวไปทางใดเด้บัด อ๋อ สิได้ลูกเลยเนาะ <laughs> เฮ้ยครับ นี่คือไก่ทางเนาะ
โดย
ย่างผ่านไปผ่านมาคน นั่นพี่น้อง ลุงช้างเพิ่นยังอันนั้น
ก็เพิ่น เฮ็ดมาแล้ว
ฮะ
เอาว่าสิตอกไม้มาแล้วมาแล้วผมเมื่อหัวเมื่อแต่เว้นหัวจับฝนตก
บ่
โดย
มื้อนี้น่ะบ่ได้ไปนามาเจ้ามื้อนี้เนาะ
โดยบ่ได้ไปใครไม่ออกแล้วก็อีพ่อออกแล้วก็จ้า
โดย
อยู่มีแต่ยายแป้ในเฮือนนี่แหละ
แต่ลูกได้แบกกันดิ
โดยได้ลูกเลยได้ตัวหนึงได้ตัวเถิก
ได้ตัวหนึ่ง แต่ว่าเดี๋ยวเขาออกไปตลาดเนี่ย มันยังสิออกข้างนอกอยู่ได้สิซื้อเกิบมาให้เจ้าใส่เบอร์หยังเกิบ ฮะ
เบอร์ได้ก็ได้
เกิบเอาเกิบคีบธรรมดานี่บ่
โดย
เกิบเปธรรมดานี่เนาะ
โดย
ยามฝน ว่ามันบ่แม่นนั่นยามนั่นถ้ายามนั่นยังว่านั้นยามนี่ซื้อเกิบแบบนั้นมันก็เปื้อนคือเก่า ส่วนหลายไปก็ใส่เกิบคีบธรรมดานะพี่น้อง ว่าจะเอาเกิบซบแบบมัน นั่นนั่นบ่แบบคือว่าเคยซื้อให้แต่ก่อนนั่นบ่
โดย
แบบหนึ่ง แบบตัวเบาๆนะ
โดย
แบบ
เกือบก็ <laughs> สำคัญกินตีน
ฮะ บ่เอาบ่เกิบซบเกิบซบมันยังมีน้ำคันเอาเกิบแปะกับมาลาวนี่บ่
โดย
ฮะ
แล้วแต่
เดี๋ยวออกไปอันนั้นก่อนถ้าว่าฝนบ่ตกเลย
โดย
ถ้าฝนตกก็แม่นเป็นมื้อใหม่ ฝนตกนะ ว่าฝนตกลางเทื่อก็มันตกแฮงก็ข่อยบ่ได้งูเข้ามาอีก นี่ข่อยมาอัปเดตให้จีเบิ่งว่าลางเทื่อว่าลุงแก้วเราอยากได้ อันนี้บัดนี้ได้มาถามเพิ่นแต่เพิ่นว่าบ่ยังบ่ฟ้าวซื้อมาก็ได้ เป็นมื้อใหม่เป็นมื้อเพิ่นกลับลงมาเฮ็ดงานอีก ให้จังสิซื้อ ว่าซื้อมาก็ซื้อมาไว้ให้ซื้อเราอะ ก็เลยหยุดก่อน ว่าอันนั้น สร้างไผเพิ่นก็ยังบ่เอามาให้เลยตัวเคาะตัวนี้เนาะ
โดย
ของเจ้าก็ยังบ่มาใส่ให้เลย
โดย
เดี๋ยวเพิ่นกายผ่านไปผ่านมาบอกเพิ่นโอนมาใส่ บอกว่าสิมาใส่ให้มื้อนั้นว่าสมอยเลย ฝนมันตกเรื่อยให้มันนั่นเด้
ฝนตก
ให้เพิ่นเอามาใส่ให้ ยากพี่น้องเอ้ยยากลำบากก็ดียามฝนนี่เฮ็ดหยังก็ค่อนข้างยาก คือยามนั้น เดี๋ยวก็สิประมาณนี้เด้อแม่จอนเด้อ
โดย
มา อัปเดตหรือว่าถามเบิ่งคือว่าปกติคือมาคือว่าอยู่นา วันนี้ก็เลยนั่นพอดีพ่อใหญ่เพิ่นไปเลี้ยงงัวได้ปกติ ก็บอกลูกย้ำวันเช้าวันอาทิตย์ก็ไปเลี้ยงงัวเปลี่ยน พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คือว่าลูกหลานก็มีอยู่ พากันนอนอยู่ซื่อบ่ได้เด้ วันเช้าวันอาทิตย์ไปหาเกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้งัวให้หยังผู้ใดแนวมันสินะ บอกสอนเอาแนวใดมันดี
โดย
เขาบ่บอกจักเทื่อนะเขาบ่เป็นหยังบ่แม่นหยังดอก โอเคเนาะ
โดย
จังใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่า เดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งอัปเดตเบิ่งช้างอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
โดย
สบายดี
สวัสดี
โดย ก็เมื่อยเด้อ มาอัปเดตเบิ่งทางช่างเพิ่นต่อเพราะว่า ให้เพิ่น ตอกออกใหม่ มันบ่สิ กับลูกเทวดานอนยังบ่ตื่นเอาวะ โจร
ข่อยยังไทยแต่ข่อยนอน บ่ได้ใส่บ่ได้แรง ตอกแล้วว่าตัวนี้เลย
ยังบ่ได้เข้าโรงเรียน พักมื้อ นอนนอนนอนจะได้กินเงินเดือน
<laughs>
มีคนจ่าย หายากอยู่เนาะ ผู้เขาจะมาจ่ายเงินเดือนแก
จ่ายจ้างค่านอนบ่ <laughs> นอนมื้อใดก็บ่มีผู้บอกนอนมื้อใดก็บ่มีผู้บอกแล้วแล้วได้ เป็นไปเลยได้
มันอยู่ใกล้แล้วมันอยู่ใกล้
เบิ่งได้ระวังนะ ยันไม้มันจะลดลงอะเวลาเพิ่นงัดเราบ่ต้องเข้าใกล้ปานใด
นอนต่อ
แน่ช้างเลยเห็นช้างกับมันหมด
เลี้ยงก็ดีวันดีๆเอาอีกแล้ว
อยู่ตีนกูได้
เอามีปันยนต์ไหนเอามามา
มามา ยำยำน้ำเด้อยำใส่ทุกอย่างทุกอย่าง ยังไม่เกี่ยวเลยจะไปดูเลย
กินแต่ไม่ได้เกี่ยวเนาะ
จ้าก่อนไง
อ่ะเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องคลิปนี้ก็ บ่าวเวียงเองเข้ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเพราะว่า ยังบ่ได้ซื้อเครื่องหยังเข้ามาต้องพุ่นแหละรอวิทย์ เฮ็ดบุญก่อนทำบุญก่อนพี่น้องเอ้ย วิทย์ทำบุญแล้วจังสิซื้อเครื่องเข้ามาเพราะว่า ตอนนี้ก็มีแต่ว่าเพิ่นเก็บงานตัวนี้ไปเนาะถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำกันเบิดสุผู้สุคนน่ะ คลิปนี้ก็สิลาพ่อแม่พี่น้องไปถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเนาะ